วันนี้เราจะมาพาทำเอ่อซอฟคุกกี้นะคะนี่มาดูขั้นตอนแรกก่อนเนยก่อนเอ่อเป็นอัตราส่วนต่อสิบแปดชิ้นนะคะชิ้นใหญ่เท่ามือเลยเนยร้อยยี่สิบกรัมแล้วก็เวฟก่อน นาทีครึ่งไปเรามาเตรียม
อันนี้อะไรบอกด้วย
น้ำตาลทรายแดงน้ำตาลทรายแดงของมิตรผลนะคะสำหรับทำคุกกี้ทำเค้กอันนี้เราจะไปทำซอฟคุกกี้เนาะแล้วก็ใช้นี่น้ำตาลทรายแดง น้ำตาลทรายขาว
คือใส่รวมกัน
ใช่ห้าสิบกรัม
อันนี้จะทำอะไรครับ
หลังจากนั้นนะคะเราก็มาใส่ถ้วยผสมนี่ ตามด้วยเนยที่เราเวฟเมื่อกี้
อ่า
นี่วานิลากลิ่นวานิลาใส่ไปหนึ่งช้อนชา ใส่เข้าไปหนึ่งช้อนชา
อันนี้คืออะไรอ่ะ
นะ
อ่ะ
ต่อไปนะคะเรามาเตรียมส่วนของแป้งกันแป้งเค้ก ร้อยห้าสิบกรัม ต่อด้วยผงโกโก้สามสิบกรัม ผงฟู อันนี้เป็นผงฟูนะหนึ่งช้อนชาใส่เข้าไป เบกกิ้งโซดาครึ่งช้อนชา เท่านี้ เกลือเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชา แค่นี้พอ พอร่อนแป้งเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็ค่อยๆตะล่อม คนให้ทุกอย่างเข้ากัน เดี๋ยวเราแรปเสร็จปุ๊บแล้วเราก็นำไปพักในตู้เย็นหนึ่งชั่วโมง ตอนนี้ก็ผ่านไปแล้วนะคะหนึ่งชั่วโมงตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาแกะปั้นลูกกันเราจะใช้ขนาดกะๆเอานะคะ ประมาณลูกนึงใช้ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ คร่าวๆกัน เราจะแบ่งเป็นสองครึ่งนะครึ่งแรกเราจะใส่นี่ไส้ช็อกโกแลตเข้าไป แล้วก็อีกครึ่งหนึ่ง เราก็ปั้น เพื่อที่เราจะใส่ในช็อกโกแลตชิพโรยหน้าไว้ ใส่ไปเลยตามชอบ อันนี้นะคะเราก็ warm เตาไว้แล้ว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศา สามนาที ไฟบนล่างนะคะ ไม่ต้องใช้พัดลม นี่เราก็ใส่ไปเลย ตอนนี้เราใช้เวลาอบ สิบห้า นาที ไฟบนล่าง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศา สิบห้า นาที เดี๋ยวเรารอดูตอนมันละลายกัน
นี้ผ่านไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ตอนนี้ผ่านไปเรียบร้อยแล้ว สิบห้า นาทีนี้หน้าตาก็จะประมาณนี้
อื ม อ่า
หอมมากแล้วข้างในมันหนึบนะคะทุกคน อันนี้ก็ถาดที่สอง วันนี้เราจะทำทั้งหมด เจ็ดสิบสอง ชิ้นนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราก็จะทิ้งไว้ให้เย็นนะคะ เพราะว่าเราจะให้มันเซ็ตตัวแล้วเราก็นำเข้าตู้เย็น นี่เราก็อบขนมเรียบร้อยแล้วนะคะ เสร็จแล้วหน้าหน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ ข้างในมันจะเป็นแบบหนึบๆซอฟคุกกี้ ข้างในจะนิ่ม มีไส้ช็อกโกแลตด้านใน สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ เผื่อใครชอบฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะมีคลิปใหม่ๆให้ติดตามอยู่ตลอดเวลา ขอบคุณค่ะ